สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ลงพื้นที่เป้าหมาย ตรวจติดตามการดำเนินงานของเกษตรกรจำนวนสองรายได้แก่ นางกัลยรัตน์ ขุนเพชร และนายจิต เกตแก้ว เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการเกษตรผสมผสาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าและผลการปฏิบัติงาน รับทราบปัญหา ตลอดจนให้ข้อเสนอแนะแนวทางส่งเสริมการตอบการพัฒนา พร้อมกันนี้ได้มอบอาหารปลากินพืช และอาหารปลาดุกให้กับเกษตรกร เป็นการสนับสนุนช่วยเหลือ และลดต้นทุนการผลิต รวมทั้งเป็นการส่งเสริมโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทาน เศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งให้ประชาชนมีอาหาร มีอาชีพ และมีรายได้ที่มั่นคง ณ พื้นที่เป้าหมาย การพัฒนาบ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบหก หมู่ที่ แปด และบ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล และนี่ก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ข่าว อานิลาเจ๊แฮอ่าน